ผัดกระเพรา ราดข้าว จ้าบองโอน กราบจุงกะสวัสดีแมวบองโอนกรุบกรุบเคนียเจลอสนุกสุขสบายนะจ้าสวัสดีนะคะพ่อแม่พี่น้องทุกคนเจลอสนุกสุขสบายนะจ้ามาเด้อหุบายเด้อบองโอน ผัดกระเพราเด้อไงเนี่ยผัดกระเพราหมูสับราดข้าวค่ะ Bonjour à tous. Aujourd'hui, je mange le porc sauté au basilic thaï, un peu très épicé. Voilà. แซ่บๆจ้ะ เป็นยังไงบ้างเนาะ แซ่บๆอยู่ อืม มีถั่วกินด้วยวันนี้ ถั่วแขก เมื่อยนี่ สาวตาน่ะมีคลิปเยอะแยะเลยนะคลิปถ่ายเอาไว้อะ แต่ยังไม่ได้ ตัดต่อลง มันทำหลายช่องทางเกินอ่ะมันก็เลยแบบเหนื่อยเนาะ ไข่ดาวด้วยจ้ะน้ำพริกปลาร้าก็มี ยังเหลือเมื่อวาน ไข่ดาวมันแตก ไข่แดง จะไปต่อไหมน้อยเรื่องทำช่องเนี่ย ท้อแท้จังเลย แต่ถ้าไม่ไปต่อก็เสียดายเนาะ ทำมาถึงจุดนี้แล้ว วันนี้รู้สึกไม่ค่อยหิวข้าวเท่าไหร่นะ อร่อยอยู่ อร่อยอยู่ค่ะเพื่อนๆ คำโอะโอะเลย น้องกลม สวัสดีค่ะ เลิฟเลิฟจ้ะ สบายดีนะ พี่ตาก็เรื่อยๆ เหนื่อยพักนี้ เหนื่อยงุ้งงิ้งงุ้งงิ้ง แซ่บจ้ะมา ไป ร้านเอเชียมา แฟนมอเตอร์ไซค์ไปกับลูกชาย เมื่อวันอาทิตย์ อาวิยอง สามสิบห้ากิโลเมตรจากที่พี่ตาอยู่นะ ดูผมงอกสิ อืม ไปกันสองคน ร้านเอเชียเขาเปิดไง วันอาทิตย์ ไปเจอกะเพรามากำเริ่มเลย สองยูโรห้าสิบเอง พี่ตาทำอะไรก็น่าอร่อย ขอบคุณจ้า ได้อะไรจ้า ได้ของมาเยอะเลย พวกวัตถุดิบ เครื่องปรุงอ่ะ มันหมดไง กะปิน้ำปลา ซีอิ๊วขาวหมด ยายชู ก็ต้องไปซื้อ ของพวกนี้มันจำเป็นเนาะ เราต้อง มีติด ครัวเรือน วัตถุดิบพวกนี้ ขาดไม่ได้ เพราะเรากินอาหารไทยทุกวัน ฝีมือสุดๆ ขอบคุณค่ะ กะเพรางามงามเขาปลูกใน เขาปลูกในแซกน่ะ ในแซกเหรอ พวกคนลาวมงอ่ะเขาปลูกขายอ่ะน้องกลม เขาปลูกในกระโจมไง ขายไม่แพงด้วยนะ พี่ตาเอาก้านมันมาชำอ่ะลองชำดู ลองชำดูนะว่ามันจะเกิดไหม <laughs> ชำกับน้ำให้มันออกรากแล้วก็ไปลงดิน ไม่เห็นพี่ระเบียบนานแล้วใช่ แต่อยู่อยู่ในแอปสีฟ้าแกก็อยู่วันนั้นแกก็โพสต์คลิปเรียวอยู่นะแอปสีฟ้าน่ะ ไม่เห็นนานมากเลย คิดฮอดคือกันเด้ เดี๋ยวเอา กะเพรามาให้ดู ชำด้วยน้ำ โอ้ย นี่ มันจะรอดไหมนี่ ให้มันออกราก ทำไว้เมื่อคืนเนี้ย เดี๋ยวต้องเปลี่ยนน้ำ เปลี่ยนน้ำ วันเว้นวัน เดี๋ยวถ้ามันออกรากกันยังไงเดี๋ยวพี่ตาจะ วิธีทำให้ดู นี่ แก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 สบายดีไหม พูดถึงยายระเบียบเหรอ ก็เห็นโพสต์อะไรลง ก็ไม่ค่อยสบายหรอก แกไม่มีปัญหานิดนึง คล้ายๆกับพี่ตานั่นแหละ แกมีปัญหานิดนึง เห็นแกโพสต์ ในคลิปเรียววันนั้น พาแม่ไปเที่ยว อยู่ หัวหินพาลูกพาหลาน พาหลานพาน้อง เป็นช่วงของชีวิตแต่ละคนเนาะ แกน่ะคล้ายๆพี่ตาเลย แต่ไม่ถึงกับ เข้าขั้นเหมือนพี่ตา น้องปูสวัสดีค่ะ ดีจ้าพี่มาดามกลมจากน้องปูเด้อ น้องกลมบอกเอ่อคุณปูสวัสดีจ้า สนุกไหมเนาะเที่ยวบ้านเราคุณปู น้องกลมถาม ทานข้าวเย็นหรือยังคะน้องปูมาเด้อ อือหือ อืม ขอให้รอดนะต้นกะเพรา ชำด้วยน้ำแล้วชำชำลงดินด้วย เอาก้านมันมาชำ แต่ว่าที่เอาเม็ดปลูกอ่ะมันก็ขึ้นแล้วขึ้นแล้วแหละแต่มันยังไม่โต อากาศร้อนมากๆอยู่แต่ในห้องแอร์จ้ามาดามกลมร้อนระอุอืม บ้านเราช่วงนี้อากาศร้อนจริงๆแหละ แต่แถว แถวศรีสะเกษฝนก็ตกบ้างแล้วนะ เห็นน้องส่ง ลงภาพในเอฟสีฟ้าน้องสาว ทางนี้อากาศกำลังดีจ้าน้องโป น้องกลมบอก ใช่ ที่พี่ตาอยู่ก็ อากาศดี แต่เช้าเช้าช่วงเช้าแต่ช่วงเย็นมันจะเย็นๆหน่อยเนาะ กินไม่หมดเลยวันนี้ หน่อไม้ดองพี่ตาสวยมาก พออากาศร้อนน้องปูบอกพออากาศร้อน จะเพลียเพลียจ้า น้องปูบอกโอ้ย หน่อไม้ดองสวยมาก กินเยอะๆพักผ่อนเยอะๆนะพี่ตาจ้าพี่ตา อิ่มแล้วอ่ะกินไม่หมดเลยดู ไม่เป็นไรหรอกเดี๋ยวเอาไว้กินต่อช่วง หลังนอนกลางวัน ช่วงสี่โมง ไม่หมด อิ่มแล้วเนี่ย ขอบคุณนะน้องน้องปูขอบคุณมาก น้องกอมที่บอกว่าหน่อไม้ดองที่ทำตามสูตรพี่หรือเปล่าที่พี่บอกตามสูตรไหม ถ้าเราใส่น้ำส้มเยอะน่ะเราไม่ต้องใส่ ตู้เย็นก็ได้ แต่พี่จะแนะนำนะน้องน้องกลม ก่อนจะเอามาปรุงอาหารทำกับข้าวน่ะถ้าเราดองกับน้ำส้มมันจะไม่เหม็นไงถ้าเราดองแบบว่าดองใส่เกลือใส่ข้าว ใส่ข้าวอะไรนะ น้ำซาวข้าวอ่ะอันนั้นมันกลิ่นมันแรงมาก พี่แนะนำว่าถ้าดองแบบแบบที่สูตรตามพี่ตานะ ให้น้องกลน้องกลมจะเอ่อเอามาปรุงกับข้าวทำเอ่อทำกับข้าวเนี่ย ให้มาล้างน้ำก่อน ล้างน้ำก่อนนะถ้าใส่น้ำส้มเยอะนะ ชิมดูพี่ตานะกินอย่างนี้เลยนะเอามากินเล่นน่ะ เพราะว่าเราต้มให้มันสุกนิดนึงแล้วไง อร่อย เดี๋ยวแป๊บนึงกินน้ำก่อน เอามาล้างน้ำ ล้างน้ำร้อนน่ะน้ำร้อนในก๊อกอ่ะ ล้างสักสองน้ำน่ะให้ให้เปรี้ยวมันออกเนาะ แล้วก็ไปทำกับข้าวได้เลยหนู อย่างที่บอกถ้าน้องกลมใส่น้ำส้มเยอะเยอะกว่าเกลือน่ะ ใส่ไว้ข้างนอกได้ เนี่ยที่พี่ตาดองวันนั้นน่ะ ยังไม่ได้เอาเข้าตู้เย็นเลยนี่ ดองอัน นี่เด็ ดองสูตรนี้ โอ๊บนี่ดู เห็นไหม สวยงามน้องกลม นี่พี่ตาไม่ได้ใส่ตู้เย็นนะนี่ อันนี้สูตรนี้ก็จะใส่น้ำส้มเยอะหน่อยนี่ ยังไม่ได้ใส่ตู้เย็น ได้สองสองกระปุกเดี๋ยวจะไปหักจะไปหักเอารอบสุดท้ายอีกมันขึ้นอีกนะหน่อไม้อ่ะมีอีกเด้อ นี่แหละวิธีถนอมอาหาร ง่ายๆ อันนี้เหมือนกันถ้าเกิดจะเอามาทำกับข้าวก็เอามาต้มก็ได้หรือจะล้างน้ำสักสองน้ำน้ำร้อนอ่ะนะ ให้ น้ำส้มมันออกไปหน่อยนึง เออ น้องกลมบอกยังไม่ได้ลองสูตรพี่ตาเลยค่ะเอาเหรอ <laughs> แล้วน้องกลม ทำสูตรไหนอ่ะว้าว พี่ตาไม่สับใช่ไหม ดองแบบยาวๆเลยนะ อันเก่าของปีที่แล้วอ่ะที่พี่ตาเอามาให้ดูอ่ะ ไม่ได้สับพี่ตาก็หั่นบางๆเอา หั่นแบบบางๆเอา ไม่ได้สับเลย ที่เอามาให้ดูวันนั้นน่ะอยู่ในตู้เย็นน่ะของปีที่แล้วน่ะ มีตั้งสองขวดสองขวดขนาดเนี้ย สองกระปุกเยอะ ดองทิ้งไว้งั้นแหละมันไม่เสียหรอกเพราะเราใส่ตู้เย็นไว้ไงของปีที่แล้วนะเออ ของปีที่แล้วอันนั้นน่ะ โอ้โหกินข้าวไม่หมดเลยเสียดายเว้ย เดี๋ยวไว้กินต่อไม่เป็นไรไม่มีปัญหา พี่ตาก็เอามาแกงวันนั้นก็เอามาแกงแบบแกงใส่ปลานะแกงแบบใส่พริกแกงแกงส้มพริกแกงใต้อ่ะใส่ปลาปลาโดรัสอ่ะ อร่อยนะน้องกลม ดองแบบยาวๆเลยนะ อันเมื่อกี้ใช่ <laughs> จะดูอีกไหม จะดูอีกไหมอ่ะ รีบเอาลงไหม นี่ เออ ใช่ดองแบบยาวๆเลยน้องกลมนี่แบบเนี้ยเราปอกเสร็จ ต้มก่อน ต้มก่อน ต้มให้มันสุกสัก เอ่อ ครึ่งหนึ่งอ่ะห้าสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็เอาออกแล้วก็ทำน้ำดองเลยใส่เกลือใส่น้ำ น้ำส้ม น้ำตาลนิดนึง น้ำตาล หนึ่งช้อนโต๊ะ สำหรับหน่อไม้สองสามกิโลนะ น้ำส้มเอาเอาแบบว่าให้มันให้มันเปรี้ยวนำอ่ะอืม เค็มตาม ดูอีก <laughs> นั่นแหละนี่ไง นี่ ดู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 เออ นี่แหละวิธีถนอมอาหารแบบง่ายๆน้องกลมเออ ซื้อเขากินมันก็แพง ใช่ไหม ซื้อเขากินมันก็แพง ทำกินเองเลยนั่นแหละ แล้วหน่อไม้มันหาได้ฟรีด้วย น้องกลมบอกเก่งขอบคุณค่ะ ต้องต้มก่อนนะหน่อไม้แบบนี้ต้มก่อนให้มันสุกสักประมาณครึ่งหนึ่งหรือสี่สิบเปอร์เซ็นต์น่ะ แล้วเราก็เอาออกตอนต้มเราใส่เกลือลงไปด้วยนะให้มันได้รสชาติไง แล้วก็เอาออกให้มันสะเด็ดน้ำทีนี้เราก็ทำ ทำน้ำดอง ก็น้ำสัก ลิตรครึ่งถ้าหน่อไม้สามกิโลนะ ให้มันท่วมให้มันท่วมหน่อไม้อะพอให้มันท่วมหน่อไม้อะ น้ำหนึ่งขวด แล้วก็น้ำส้มสักประมาณเอ่อให้มันเปรี้ยวนำอ่ะชิมดูเอากะกะเอานะอืม น้ำส้มนะพี่ตาก็ใส่สักประมาณเอ่อสามทัพพีมั้ง เท่าที่จำได้นะ แล้วก็ใส่เกลือลงไปด้วยให้มันเค็มตามเปรี้ยวนำเค็มตามวะละแล้วก็น้ำตาลสัก หนึ่งช้อนโต๊ะแค่นั้นแหละ อันที่พี่ตาดองที่พี่ตาฝานบางๆนะ ไม่ได้สับอันนั้นพี่ตากินเล่นอร่อยอ่ะพี่ตาไม่ต้องต้มเลยเวลาทำกับข้าวนะพี่ตาจะล้างน้ำสองน้ำ เพราะว่ามันไม่ได้เปรี้ยวมากไงพอดีมันกินได้กินเล่นๆอร่อยอ่ะเออ กินเล่นๆก็อร่อยผัดกับไข่ก็อร่อยเอามาแกงส้ม ใส่ปลาโดรัสวันนั้นก็อร่อยค่ะน้องกลมขอบคุณนะ หัวใจเลิฟๆจ้ะ ขอบคุณมากนะคะน้องปูขอบคุณจ้านี่แหละค่ะใช่มันแพงเนาะน้องกลมเนาะซื้อเขากินมันก็แพงเราทำเองได้เราก็ทำ รู้จักดัดแปลงนั่นแหละเออนี่ ซื้อแพงมากๆเลยอ่ะ ถุงหนึ่งนะที่เขาแพ็คมา เขาส่งมาน่ะมันมีประมาณหก หกหน่อ ขนาดเนี้ย ไซส์ขนาดเนี้ยเออหกหน่อถุงหนึ่งเกือบสี่ เกือบสี่ยูโรอ่ะเออมันครึ่งกิโลน่ะมันเขียนครึ่งกิโลมัน มันหนักน้ำด้วยหรือเปล่าน้ำดองมันน่ะเออ เนาะ <laughs> ทำเองได้ก็ทำเนาะเออดูใบกะเพราพี่ตาดำละ ลองดู ว่ามันจะออกรากให้ไหมเดี๋ยวพรุ่งนี้จะเปลี่ยนน้ำถ้ามันออกรากให้นะเดี๋ยวมันก็แตกใบใหม่ไม่มีปัญหาหรอกนี่อืม ชำกับน้ำเอา ลองดู แต่ว่าที่พี่อ่า อะไรนะปลูกกับเม็ดน่ะต้นมันน้อยนึงแต่โหระพาแมงลัก <laughs> นี่ต้นขนาดนี้แล้วเดี๋ยวจะอัปเดตให้ดูเดี๋ยวจะถ่ายคลิปลงให้ดู เด้อ โชคดีมีที่เก็บ น้องกลมเหรอใช่น้องกลมบ้านน้องกลมมันกว้างเนาะโอ้ยตายละเดี๋ยวพรุ่งนี้มะรืนจะใส่สีผมเหมือนกันเนี่ยเพราะว่า ได้เวลาละ เนาะเลขห้าแล้วเนาะเอาอะไรมากมายเนาะกับชีวิตอืม น้องฟ้า มาแล้วลูกแม่สวัสดีค่ะแม่ทานข้าวกับอะไรคะวันนี้วันนี้กินข้าวผัดกะเพราลูกนี่ กินไม่หมดจานเลย อิ่มแล้ว เพราะก่อนจะไลฟ์สดอ่ะ ก็อัดคลิปจะลงแอปสีฟ้าด้วย <laughs> อัดกินแบบนิดหน่อยอ่ะพอแบบว่า <laughs> ยั่วยวน ผักงามยังพี่ตา พอได้จ้ะ พอได้แล้วน้องกลม พริกก็ต้นยาวขนาดนี้พี่พี่ตา เพาะช้าไปอ่ะต้นพริกอ่ะอืม จะได้กินไหมเนาะปีนี้พริกอ่ะ Today ดีจ้าจากมาดามกลมนะน้องฟ้านะ มาดามกลมทักทายเด้อนั่นแหละ เอาละเอาละ น้องกลมพี่ตาขอลงไลฟ์แค่นี้ก่อนเด้อ เดี๋ยวจะไปพักบ่ายโมงละบ่ายโมงสี่สิบน้องปูขอบคุณมากนะคะน้องปูลูกฟ้า ขอบคุณหลายๆจ้าขอให้มันมันเฮงๆปังๆเด้อ คิดถึงนะน้องปู ขอบคุณมาก เอาละแค่นี้นะบ๊ายบายน้องกลมบ๊ายบายน้องปูต้นมะเขือพวงงามยังจ๊ะ โอ้ยต้นมะเขือพวงพี่ตาตัดทิ้งไปแล้วน้องกลมพี่ตาตัดทิ้งแต่ว่ามันมันแตกกอใหม่แล้วไอ้มันแตกอะไรนะก้านออกมาใหม่ แตกก้านออกมาใหม่ มัน กำลังแตกใบใหม่นั่นแหละพูดถึงต้นมะเขือพวงอะเสียดายเนาะ ต้นสูงมาก สี่เมตรนู่นน่ะ บ๊ายบายจ้า สวัสดีจ้าไม่เอาบางโอนขอบคุณนะคะขอบคุณทุกๆคนจ้าเข้ามาทักทายจ้าเดี๋ยวพี่ตาจะไปนอนพักผ่อนละเดี๋ยวสี่โมงเย็น พี่ตาจะตื่นมากินข้าวอีกรอบนึงแล้วพี่ตาก็จะเข้าครัวอีกวันนี้มีงานอีกจ้ะอดีตสามีเขา เอาอีกแล้ว <laughs> อยากกินเปาะเปี๊ยะ เขาสั่งให้ทำให้ให้ ให้แฟนใหม่เขาน่ะเออทำให้เขา ไม่ได้ทำให้ฟรีหรอกเด้อ <laughs> เอาเลยจ้าบ๊ายบายสวัสดีจ้า โอ้ยเพลียเนาะ กินข้าวก็ได้ไม่เยอะสวัสดีเด้อลูกฟ้าเด้อ